คือมันเหม็นแบบ เหม็นแบบปวดหัวแบบมันเหม็นฉี่อะ ใจไม่ออก สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณฟุกด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ คุณฟุกหกจตุรเทพอ่านชื่อถูกปะอ่านชื่อถูกเนาะ มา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  เซฮายคุณผู้ชมในบ้านแดงด้วยนะคะ
ต้องมีอะไรพี่
พี่ครับคิดเงินหน่อยครับ
ผมครับ โอ้เป็นไงบ้างน้องอิ่มไหมครับ
อิ่มครับ
ครับ
ยอดมากครับ
ครับ
กุ้งสดมาก
ครับ
จิ้มนี่อร่อยมากเลยครับ
ครับผมครับ
เดี๋ยววันหน้าผมมากินใหม่ครับ
อ๋อได้เลยครับพี่ยินดีต้อนรับเสมอครับ
ครับ
ครับวัน
มามา มามา ในต่อต่อชัดไหมคะคุณผู้ชมในต่อต่อชัดไหม ขอหัวใจรัวๆมาด้วยนะคะสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะคะ คุณผู้ชมยังไม่ได้ห้องเลยอ่ะ ซี โอ วี อ่ะ เซฮายคุณผู้ชมด้วยนะคะ ยังหาห้องไม่ได้เลยอ่ะ หาห้องนานมาก มาได้ละ ได้แล้วค่ะมา เมื่อกี้เราไม่ได้กดหรอ เรากดอยู่เนาะเมื่อกี้ เมื่อกี้เราได้กดปะ กดอยู่เนาะ
ถึงตาคุณแบนแล้ว
โอเคเราได้เล่นกลางนะคะ โอเคแบนเคอร์เลนโนจำไม่แลกจ้ะ แบนเอนโซ เมื่อกี้มีคนจะแลกนะคุณผู้ชมเราไม่แลกนะ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
ให้คนอื่นกดไปก่อนแล้วกันเนาะ เพราะว่ากดเรากดไปก่อนทีไรก็คือโดน โดน กดก่อนก็ได้ โดนมันเอามาแก้ทางอะ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ถ้าเรากดก่อน
You're like an open book.
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
สวัสดีคุณพ่อพี่นะคะ เมื่อวานหายไปไหน เมื่อวานไม่เจอเลย เมื่อวานไปไหนมา ใช่ไหม เมื่อวานปอนไม่เจอเลย
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
เมื่อวานไม่เจอเลยค่ะ คุณพ่อพี่ไปไหนมา
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
เซฮายคุณผู้ชมในบ้านแดงด้วยนะคะ แล้วก็ในต่อต่อนะ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
นั่งลงมอเตอร์ซิมสี่ยาวๆ โอเคค่ะไม่เป็นไร
เหลืออีกสิบวินาที
วันนี้ฟังอยู่เป็นเพื่อนด้วยนะ ในต่อต่อชัดไหมคะ ในต่อต่อชัดอยู่เนาะ อะไรอะซุปพิมพ์ว่าอะไรคุณผู้ชม เมื่อกี้ซุปพิมพ์ว่าอะไร มา
สู้สู้ครับ
ยินดีต้อนรับสู่ RoV
ค่ะขอบคุณค่ะสู้ๆค่ะ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ฝากให้กำลังใจด้วยนะคะ เรานั่งลง รีเซ็ตไป ทำเอาเรากลับไปใช้แสงของเกมหลักไม่ได้อะ
Melodies go unheard. Treasures go unseen.
ไม่ถึงเดอะซิมหรอ
Ugh. Deadly precision!
ไม่ถึงเดอะซิมเหรอคะคุณป๊อปปี้ ใช่ เหมือนพอลงมอดแล้วเราจะกลับไปใช้ของของมันมันไม่ได้อย่างเงี้ยหรอ
Dodging is futile!
โอ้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 ตายปะเนี่ย
แย่งบัฟแดงศัตรูเลย
Oh. I command you to
ป้อมเลนมังกรของเรา
โอ้ยเกือบตายคุณผู้
forget what just
ถูกโจมตี
ชม
happened.
ไม่มีใครมาเติมเลยอะได้นะเนี่ยถ้ามีคนมาเติมอะอ๋อทีมเราก็ไม่มาคุณผู้ชม ลมเราไปอยู่บนไม่งั้นได้สองได้สามนะเมื่อกี้
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไม่งั้นได้สองได้สามนะเมื่อกี้
First blood!
Affection?
รวมตัว
เสียดายอะ
It means nothing to me.
ไม่งั้นได้นะ คุณผู้ชม
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี กำลังวาร์ปกลับ เอช พี เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
Uh-huh. Just as I expected.
ต้องตั้งใจเล่นนะคะเพื่อแต้มเนาะ เดี๋ยวพอสี่มันก็จะ
The Imperial Palace admired by all is far from glamorous.
เออง่ายกว่านี้ค่ะ เราจะ เห็นแมปกว้างกว่า นี้เนาะสำหรับยุยนะ
It is but an open wound surrounded by sharks.
แต่ทีมเรา เล่นดีอยู่นะ ดูจากทรงได้ปะ สวยนะ
An enemy has been defeated.
อืม ต่อตีนี้ไปก่อนนะคะคุณผู้ชมค่ะ
เลือดของฉันเหลือน้อย
Dodging is futile!
ยังไม่สี่เลยอ่ะ
Fan blade! Oh,
อุ้ยฟินิกซ์จะตายคุณผู้ชม
An enemy has been defeated.
I command you to forget what just happened.
เสียดายอ่ะเมื่อกี้
Double kill.
สวยนะมาสวย
I was born to rule.
เสียดายฟินิกซ์
An ally has been defeated.
Is my destiny and my burden.
เฉียดไปหน่อยเดียว
รวมตัว
Oh, I command you to forget what just happened.
ลงภาพสวย
รวมตัว
Melodies go unheard.
อื
Treasures
ม
go unseen.
แล้วพอจะเอากลับมากลับไม่ได้
Power.
ต้อง
My victory is
ลงใหม่ไหมต้องลบลงใหม่ไหม
Ally has been defeated. An enemy has been defeated.
deadly precision!
นาคอสเอา ดาร์กเมดเติมหน่อย โดนด่าแล้วหนึ่ง
Affection? It means nothing to me.
อูนาคอสจะตาย
กำลังไป
You have defeated an enemy.
skill ultimate ยังไม่พร้อม
เอ้าไม่ช่วยอ่ะ คืออะไรอ่ะ
You have been defeated.
คุณผู้ชมมันไม่เรียวมาไม่ช่วยเมื่อกี้เห็นปะมันไม่ตีให้อ่ะคืออะไร
Been defeated.
ศัตรูหายไปแล้ว
งง คืออะไรอ่ะไม่ยอมตีให้
An enemy has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Another shallow game.
คุณผู้ชมเห็นเรือมาป้ามันไม่ยอมตีให้อ่ะเซ็งเลยอ่ะเมื่อกี้ถ้าเรียวมาช่วยได้นะคืออะไรมันแกล้งเราเหรอ
The Imperial Palace admired by all is
ป้อมเลน มังกรของเราถูก
งง ปะ
far from glamorous.
โจมตี
It is but an open wound surrounded by sharks.
รวมตัว
Oh, I command you to
โห TikTok
You have defeated an enemy.
forget what just happened.
An ally has been defeated.
อย่าทำค่อย And blade.
โจมตีป้อมศัตรูเลย
ตาย ได้ปะได้อยู่นะมา
You have been defeated.
เสียดายไม่ตายแล้วนะขอ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี ถอย
Yet another shallow game.
เซฮัลโหลคุณผู้ชมในบ้านแดงด้วยนะคะงงกับเรียวมาม่าเมื่อกี้
An ally has been defeated.
ขอโทษด้วย
Your team has
ฝากดูแลป้อม
คืออะไรไม่รู้
destroyed a tower.
ไม่ช่วยเฉยเลยอะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อีซูบอกว่าเราไม่เติมเบอร์
โจมตีป้อมศัตรูเลย
เย็นๆเนาะ
I seek heroes of the land to join
เลนดัก ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อีตีมี่อีกแล้วโอ้คุณผู้ชมโดนอีกแล้วอะ
You have been defeated. An ally has been defeated.
เซ็งอะแล้วดูสุปดีไปอะไรขนาดนั้นนะถามจริงแล้วได้เหรอโรมเขามาแกงเวอร์คืองงไปอย่างนั้นคือได้เหรอ
ถอย ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อืม
Yet another shallow game.
Your tower has been destroyed.
เคลียร์เลนก่อน
เหมือนพอเขาไม่ได้ เล่นไม่ได้เล่นเมดปะ
Your tower has been destroyed.
Deadly.
ก็โวยวายเลยอะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ดูดิไม่มีคนมาช่วยเลยอ่ะคุณผู้ชม
Destroyed.
คือเหมือนเขามาขอเราแลกเมทแต่พอเราไม่ให้แลกอ่ะก็คือแบบนิสัยเสียเลยอ่ะ
รวมตัว
น่าจะสุบอ่ะ
Bone shard!
เราทั้งว่าเราทั้งอะไรเรา
ระวังพุ่มไม้ด้วย
หาว่าไม่เติมมั่งอะไรมั่งงง
Deadly precision!
รวมตัว
หรืออีเรียวมาวะ
Dodging is futile!
An ally has been defeated.
โอ้ เรียวมาตาย
My victory is imminent!
หรืออีเรียวมาวะคุณผู้ชม
An enemy has been defeated.
ที่มันขอเราแลกอ่ะเพราะเมื่อกี้ตอนที่เราไฟดาร์กมันไม่ช่วยเราเลยอ่ะ
Uh-huh. Just
Your team has destroyed a tower. Your tower has been destroyed. An ally has been defeated.
โอ้ยคุณผู้ชม เซ็งอ่ะ
Enemy double kill. Shut down.
อะไรอะไรคือเมดกู อยู่กับเมดกูเฉย
Yet another shallow game.
เหมือนเก่งอ่ะ
Deadly precision! Bone shard! Fan blade! Uh, you're not worth.
หลบก่อนนะคุณผู้ชมไม่เสี่ยงนะเรามีโอกาสตายนะถ้าตีมีเข้า
ระวัง Dark Slayer ให้ที ระวัง Dark Slayer ให้ creep ถูกส่งออกไปแล้ว ถอย ระวังพุ่มไม้ด้วย รวมตัว
ไม่มีไม่มี
I command you to forget what just
รวมตัว
ดู อี ไว โอ โดนอีกแล้ว
An ally has been defeated.
Deadly precision!
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
ฟินิกซ์จะตายนะฟินิกซ์จะตาย
I command you to forget what just happened.
Double kill.
สวย
รวมตัว
สวยนะสวยนะ
Triple kill.
Dark Slayer เจ๋งแจ๋ว
Ultimate.
I see heroes of the land join.
ระวัง Dark Slayer ให้ที
อะไร
ระวัง Dark Slayer ให้ทีกำลังไปช่วย
เอาป้อมในจ้า
Your team has destroyed a tower.
ระวัง Dark Slayer ให้ ที กำลังรอเกิด
Your team has destroyed a tower.
I was born to rule.
รวมตัว
This is my destiny.
Dark Slayer has been defeated.
Storm! Power. My victory is imminent. Breakthrough! Dodging is futile!
ลุยเลย
Fan blade! Oh.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
I command you to forget what just
ใครเข้าไปวะ
Onslaught.
happened. Uh-huh. Just as I expected.
เอเลนมาคุณผู้ชม
ช่วยดู
Melodies go unheard.
ยูเอ
Treasures go unseen.
You have been defeated.
มันเล็งเราเลยอะ
An enemy has been defeated.
แป๊บหนึ่งนะคะคุณผู้ชมขออนุญาตปิดแจ้งเตือน มันลวงมันเน้นลวงเราเลยอะ
An enemy has been defeated.
อีเอเลนอะ สวย
Double kill.
เอ้าแล้วไม่มีใครช่วยไบโอ
เลือดของฉันเหลือน้อย
สวยไบโอสวยนะคุณผู้ชม
ถอยก่อน
Your team has destroyed a tower.
Yet another shallow
โจมตีป้อมศัตรูเลย
แก้ได้ไหมคะคุณป๊อปปี้หรือว่าต้องลงใหม่
game.
Your team has destroyed a tower.
ต้องติดตั้งลงใหม่ไม่ต้องถึงขนาดนั้นเนาะ
Dodging is futile!
รวมตัว
Deadly precision!
กำลังไประระวังพุ่มไม้ด้วย
The Imperial Palace admired by all is far from glamorous.
Bloodbath.
It is but an open wound surrounded by
Shut down.
บนน่าจะได้
sharks. Bone shard!
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
โจมตีป้อมศัตรูเลย
It means nothing to me.
โจมตีป้อมศัตรู เลย
ไม่มีใครมาช่วยตีป้อมอ่ะไปอยู่กับเพื่อนนะคุณผู้ชมอยู่คนเดียวโดนลวงแน่ตีรอเลยมาแล้วจ้ะตีมี่มาแล้วเนาะ
ระวังอาบิเซลดราก้อนให้ที กำลังรอเกิด
Uh-huh.
รวมตัว
Power. My victory is imminent.
I command you to forget what just happened.
skill ultimate ยังไม่พร้อม
Ally has been defeated.
Worthy.
เอ้าเสิร์ฟไม่โดดเลยนี่ไปโดนใครโดนตีมี่หรอ
Double kill.
จบได้จบได้
Triple kill.
Uh-huh. Just
กันไหมมีคนกันไหมจบเลย
as I expected.
Your tower has been destroyed.
ก็ต้องจบแล้วล่ะ
Victory!
แต้มขึ้นหน่อยคุณผู้ชมได้แค่เหรียญเงินเมท คะแนนก็พอกันป้าซุปทำเป็นมั่น